สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ แมคโดนัลล์นะครับในชุดนะครับมินเนี่ยนนะครับนี่นะครับ เป็น Happy Meal นะครับเป็น คอลเลกชันมินเนี่ยนนะครับมินเนี่ยนภาคสี่นะครับนี่เอาเอาเอาอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ เป็นสัปดาห์แรกนะครับ อ่า นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับปีของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับของ McDonald's Happy Meal นะครับนี่ นะครับผลิต โดยประเทศจีนนะครับนี่บริษัท Marketing วา Asia นะครับ นะเป็นของเล่นนะครับ เป็น กล่องเล่นนะครับอ่ะมาแกะก่อนนะครับ อันนี้เป็น Ralph นะครับอ่ะ และตอนนี้มีชื่อด้วยนะ แล้วก็นี่คือ Pit Crew Ralph นะครับ อันนี้ เป็น Ralph เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น character เหมือนกันอ่ะดูมาแกะกัน เอ้ยเอ้ย อ่ะนี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ พอมานะครับ อ่านี่ครับเป็น วัสดุก็เป็นอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีการสกรีนนะ สกรีนค่อนข้างคมชัดนะนะครับ คมชัดแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกที่ออกเป็นคนละแบบคนคนละเกรดนะครับ ก็จะด้านนิดอ่าก็จะด้านนะครับ เป็นพลาสติกด้านนะนี่เป็นนี้ครับ Ralph นะครับน้อง Ralph อ่านะครับ นี่น่ารักนะครับอ่ะนะครับ ต่อไปก็เป็น นะครับ Pit Crew Ralph นะครับ นะครับ อ่านี่เลยของอ๋อนี่มี อ๋อนี่มีตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นนะ ก็จะเป็นหมวกนะครับ นี่ Ralph นะฮะ ก็จะสามารถใส่หมวกได้ โอ้เท่นะครับ ก็ อ่าคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นสกรีนแล้วก็จะมีรอยยิ้มของพิทยาของ Ralph นะครับ แล้วก็ใส่ชุดนะครับ อ่า ภาพคมชัดอยู่นะ นี่ โอเคเลยครับ ก็ ประมาณนี้นะครับในของสัปดาห์แรกนะครับ ก็ น่ารักนะครับโอเคนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ ของเล่นแม็กชุดนี้นะครับ ก็ซื้อได้ทุกทุกวันศุกร์นะครับนี่ แต่ละสาขาก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันคือเปิดไม่ไม่พร้อมกันนะครับ แต่สาขาสนามบินสามารถซื้อได้ครบเลย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ